ทำมาค้าขึ้นนะฮะต้อนรับสองร้านเลยนะครับ คุณพาจากร้านแจ็คนิดปลาร้าเงินล้านแล้วก็คุณบ๊อบบี้และก็คุณนกนะครับจากร้านบอมบี้เกิดมาเจียวสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองร้านนะคะพี่พาแล้วก็พี่บอมบี้แล้วก็พี่นก
กับพี่นกอ่า
ใช่ เอามาทางด้านนี้ก่อนไหม
ดีเลย
จ้ะ
คุยกับพี่พาเมื่อกี้ยืนเมาส์กันอย่างเมามันเลยว่า
ค่ะ
พี่พาเนี่ยนะคะ มีประวัติความเป็นมาเนี่ย ก่อนที่พี่จะเป็นแม่ค้าเห็นบอกทำงานโรงพยาบาลอะไรด้วยเหรอ
ใช่ค่ะโรงพยาบาลนนท์เป็นลูกจ้างประจำเป็นผู้ช่วยเหลือพยาบาลเนี่ยทุกอาชีพสู้มาหมดแล้ว
ครับ
เออ แล้วก็ออกกันมามาทำอาชีพก็คือมาเป็นอาชีพอิสระเป็นแม่รับแม่ค้า
ใช่ค่ะ
ขายไข่
ขายไก่
นะคะแล้วก็ก่อนจะมาขายปลาร้าขายเห็นบอกผักกาดดอง
ใช่ค่ะเขามาลงให้เอ้ยมึงเอาไปก่อนไปมึงไม่มีทุนก็ ลงทีเป็นร้อยๆ
ยังไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์
ให้เอาไปขาย
พอตอนหลังพอมีกินขึ้นมาเขาก็มาเก็บเงินเขาไปบ้าง
แล้วทำไมถึงมาขายปลาร้าได้พี่
ก็ระหว่างที่เราตกอับเนี่ยเราต้องคิดไปเรื่อยๆว่าเราไม่ได้นอนอย่างเดียว
ใช้คำว่าตกอับตกอับในในความหมายของพี่นี่ขนาดไหนนอนอะไรฮะ
นอนกับดินนะครับโต๊ะเท่านี้เนี่ยพอแล้วแค่นี้สามคนพ่อแม่ลูก
แต่เราไม่มีบ้านเราก็เลยอาศัยโต๊ะที่ที่เอาไว้ขายของเนี่ยเอาแล้วเข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรยังไงคะพี่
ใช่พัดลมตัวหนึ่ง ก็มีส้วมตลาดมีส้วมเรานอนไปคิดไปจะทำอะไรกินดีโน่เออปลาร้านี่แหละ
ทำไมไม่คิดเป็นอย่างอื่นน่ะ
ไม่ชอบมา
อ๋อชอบปลาร้า
อ๋อเขาชอบด้วยไ
ชอบ
ก็คือมีโจทย์อันเดียวในใจเลยนะว่าเป็น
ง
ใช่อ่ะใช่ค่ะ
ปลาร้าก็เริ่มต้นจากทุนเท่าไหร่ตอนที่เรายังเขาเรียกว่าที่พี่บอก
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีทุนเลยแล้วเอาเงินที่ไหนมาเริ่มทำครั้งแรกอะคะ
ไม่มี เป็นหนี้เป็นสินเขาไง
ไปได้สูตรมาได้ยังไงอะครับพี่
ตอนแรกเลยเป็นลาเป็นปลาร้าตัวก่อน
ใจ อืม
ไปแล้วตอนๆนะเนาะ
แล้ว ใช่ค่ะแล้วเรามานึกในใจเอ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวมันยังใส่นู่นใส่นี่ใช่ไหม
อืม
อืม
ปลาร้าก็ต้องใส่นู่นใส่นี่ได้
นู่นนี่คืออะไรอ่ะพี่
คือเนื้อปลาเหม็นมั่งปลาแดงมั่ง
อ๋อ
น้ำปลาร้าต้มมั่งก็ใส่ผสมกันสามตัว
อ๋อ
มันก็ออกมาเป็นรสนัว
อ๋อมิก
ทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่รสอะครับมีรสนัวแล้วมีรสอะไรฮะ
ก็มีก็ธรรมดารสธรรมดาแล้วก็รสสามรส
รสธรรมดา
สามรสคือเป็นยังไงฮะ
มีสามรส
คือว่าปลาเหม็นปลาแดงปลาร้าต้ม
อ๋อรวมกันหมด
ผสมคู่กัน
ไม่ได้มีแค่น้ำปลาร้าสิบรสนะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรอื่นๆอีก
ครับ
เยอะมากเลยมีอะไรนะคะมีปลาร้าสับใช่ไหมคะ
ใช่ นี่ปลาร้าสับลองทานกับไข่ต้มเนี่ยค่ะ
โอ
ค่ะ
้ย
ค่ะลองทานได้เลย
ปลาร้าสับนี่พี่ก็คิดสูตรเองคะก็ต้องชิมนิดหน่อย
อันนี้อันนี้คิดมานานแต่เพิ่งทำเมื่อเช้ามาออกรายการ
จ้าจ้า
อ๋อเตรียมมาเต็มแล้วอย่างเงี้ยนะคะปลาร้าที่เราทำนะน้ำปลาร้าเราไปขายตลาดแรกเลยคือตลาดอะไรคะ
ตลาดไทย
ขายมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ตลาดไทยนี่สิบเจ็ดปีแล้ว
สิบเจ็ดปีแล้ว
โอ้โห
ค่ะ
ขายได้แต่ละวันเนี่ยหลักหมื่น
จ้ะ
อืม ไม่ใช่นะหลักหมื่นนะวันหนึ่งห้าหกหมื่น
อ่า
อ่าห้าหกหมื่น
มีคำพูดไหนที่ทำให้เราแบบมันดูถูกเราหรือทำให้เรามีกำลังใจบ้าง
น้ำหน้าอย่างเองเนี่ยจะมาไม่จะมามีปัญญาทำไหมอย่างมึงเนี่ยก็อยู่อย่างมึงนี่แหละแต่เราจะทำให้เขาเห็นว่าเราอยู่อย่างมึงไม่ได้สักวันหนึ่งนะเราต้องทำให้ดีทำให้ได้
ครับ
ให้สำเร็จ
ให้สำเร็จที่เราคิดเราไว้
ก็สำเร็จจากขณะที่นอนในตลาดนะฮะเจ็ดปีไม่มีบ้านเป็นเรื่องเป็นราวเป็นหลักเป็นแหล่งตอนนี้ส่งลูกเรียนญี่ปุ่น
จ้ะ นี
อ่า
ลูกหล่อด้วยนะ
เ
โอ้เมื่อกี้เปิด
โอ้
ออ
รูปให้ดู
แสดงว่าอู้ฟู่พอสมควร
มาดูร้านนี้บ้างเป็นเจ้าของกิจการนะฮะชื่อร้านว่าอะไรนะครับ
บอมบี้เกิดมาเจียวฮะ
บอมบี้เกิดมาเจียวนะฮะก็คือคุณบอมบี้กับคุณนกนะฮะเป็นสามีภรรยากันเกิดไอเดียอะไรขึ้นฮะถึงทำร้านบอมบี้เกิดมาเจียวครับก่อนหน้านี้ทำอะไรหรือว่าเปิดร้านนี้เป็นร้านแรก
คุณคุณไปทานปลาร้า
เมื่อก่อนก็ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ web design อย่างเงี้ยฮะทำมาประมาณสักสิบปีสิบเอ็ดปีรู้สึก
อ๋อทำงานทางด้านนี้มาก่อน ครับ
ทำแล้วทุกอย่างมันมันก็ล้าไปหมดกรกฎาคมปีห้าสี่ออกมาก็เปิดอาหารเลย ได้ทุนมาก้อนหนึ่งก็คือจากที่ทำงานมาก็มันเจ็ดแปด
ขายร้านอาหารก่อน
ใช่เจ็ดแปดแสนก็ลงทุน
อืม ตอนนั้นขายอะไรครับอาหาร
ก็เป็นร้านอาหารสไตล์เออไม่ใช่ร้าน
ตามสั่ง
ไม่ใช่ค่ะเป็นร้านอาหารเลยค่ะ
อาหาร พาสต้ายุโรป
มีความสามารถด้านด้านการทำอาหาร
เออชอบทำอะครับ
เอาชอบทำครูพักรักจำ
ใช่ชอบทำฮะ ใช่ฮะชอบเปิดได้สองเดือนปีห้าสี่ก็น้ำท่วมร้าน
อ่า โถ
ครั้งแรกในชีวิตไปกู้เงินนอกระบบมาหกหมื่นเคยไปกินไข่เจียวที่แถวรัชดา
อ่า
นะฮะมันมีร้านไข่เจียวก็เลยเสนอโปรเจกต์ร้านไข่เจียวไปปรากฏว่าผ่านก็ไปเปิดเดือนแรก
อ่า
ก็ขายเฉพาะยอดขายเดือนแรกก็แสนกว่าบาท
โอ้ยดีใจ
ต่อวัน
เฮ้ย
ด้วยอ่ะ
ไข่เจียวล้วนๆนะนะพี่
ใช่ก็วันละเจ็ดพันกว่าบาท
แล้วก็สูตรนู้นสูตรนี้ใส่นู่นนี่นี่ไป
ใช่ตอนแรกเนี่ยมันก็คือเป็นท็อปปิ้งผมจะเรียกว่าท็อปปิ้งเป็นหน้าต่างๆก่อนหลังๆก็คือหน้าเยอะคนอื่นก็ทำหน้าเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อือ
จ้ะ
เพราะงั้นเราก็ต้องมาคิดสูตรของเราที่
ฮึ
adapt ทำให้มันแปลกแตกต่างกับคนอื่นก็คือ
อืม
อ่ะก็ทำตัวซอสของเราขึ้นมาเอง
คุณมีทั้งหมดกี่สูตรนะคะ
โอ
ต้อนนี้จะเป็นซอสปรุงไข่เจียว ที่ได้ออยก็คือตอนเป็นซอสปรุงไข่เจียวก่อนตอนนี้เริ่มจะมีตัวซอสต้มยำน้ำข้นต้องมีซอสน้ำตก
อันนี้คือซอสเนี่ยเอามาขายไว้เรามากินที่ร้านแล้วก็ซื้อติดมือกลับบ้านไปทำเอง
ใช่อันนี้คือซื้อก็ได้แล้วก็ส่งแฟรนไชส์ด้วย
สูตรไข่เจียวอะค่ะที่จะต้องเอาไปเอาไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยมีอะไรบ้างอะคะมีสูตรตายตัวไหมคะ
ครับ จริงๆยังมี มีมียี่สิบกว่าสูตรแต่ผม
มีค่ะ
อ๋อยี่สิบกว่าสูตร
แนะนำไข่เจียวพริกแกงโหระพา
พริกแกงโหระพาน่าสนใจ
ครับ น้ำตกไข่เจียวไข่เจียวจมน้ำไข่เจียวปูผัดผงกะหรี่อย่างเงี้ยฮะโอเคอันนี้ คร่าวๆก่อน
อ๋อคร่าวๆแล้วนี่เมนูใหม่วันนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ
นะฮะ เมนูใหม่วันนี้ทำที่นี่โดยเฉพาะเลยนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ครับเช่นเช่นอ่า
ก็คือ วันนี้จะมีไข่เจียว ห่อหมกหมูสับ
ไข่เจียวห่อหมก
ใช่ฮะรสชาติก็จะเป็นห่อหมกเลยแล้วก็มีเบอร์เกอร์ครับอันนี้เบอร์เกอร์ชะอมซอสน้ำพริกกะปิแล้วก็
โอ้ยเบอร์เกอร์
อันนี้
อันนี้จะเป็นพิซซ่าไข่เจียวฮาวายเอียน
อันนี้นี่ ไปทานได้ที่ไหนฮะ
เออจริงๆอะถ้าอยากจะลองทานนี่ไปที่ตลาดหัวมุมเกษตรนวมินทร์ก็ได้ครับ
เกษตรนวมินทร์
ใช่ฮะอันนี้
อืม
ครับ
จะมีร้านบอมบี้เกิดมาเจียวเป็นสาขาแนะนำอยู่
อ่า โอเคตรงนี้แล้วก็เขาทำแฟรนไชส์ด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
นะฮะสนใจก็ติดต่อได้
ติดต่อ
ติดต่อได้
ว่าอะไรยังไง
มาได้เลย อยากจะถามทั้งสองร้านเลยต้องบอกว่าทำไมเจออุปสรรคหนักแล้วก็ยาวนานไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งทำไมถึงยังสู้ต่อคะ
อืม
บอมบี้
จริงๆ ผมมีคติอยู่อันหนึ่งก็คือทุกคนเนี่ยมีความสามารถเท่ากันแต่ใช้ไม่เท่ากันผมจะคิดมาตลอดว่าถ้าเราทำได้มากกว่าคนอื่นนะฮะเราก็จะมีเหมือนกับสิ่งที่มันดีกว่าคนอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นขยันเข้าไว้
แล้วพี่พาล่ะคะ
คือว่าเราเราสู้เราไม่ได้สู้อย่างเดียวนะคะ เราสู้ด้วยแล้วเราก็เราก็ทำด้วย สู้แล้วก็ทำแล้วก็เราแล้วก็เรามีสติด้วยว่าเออทำออกมาเนี่ยจะดีไหมชิมไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยจนว่าเออเลยบอกแฟนบอกเอาตัวนี้ไหมสามตัวผสมกันนี้คงไม่มีใครมีนะเราทำก่อนดีกว่า
เป็นคนนะฮะไม่ยอมไม่ยอมแพ้ก็สู้ทั้งสองท่านเลยต้องขอขอบคุณทั้งสองร้านนะครับร้านของคุณบ๊อบบี้กับคุณนกนะฮะแล้วก็
ไม่ยอมแพ้ ร้านของพี่พานะคะ
พี่ผ่านะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะ
มากค่
ขอบคุณ
คะ
ะ
นะครับขอบคุณนะครับคุณผู้ชมนะฮะถ้าอยากจะให้เราแนะนำธุรกิจอาหารร้านไหนนะครับส่งคลิปเข้ามานะฮะแล้วก็แฮชแท็กเข้ามาด้วยว่าเก้ง
ขอบคุณค่ะ
กวาง บ่าง ชนีนะครับจะได้มาพูดคุยกันในรายการนะครับตอนนี้พวกเราชิมกันเลยครับเชิญ
อ่า ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆจาก เอช ที Living ค่ะ
พบกับพวกเราได้ใหม่นะคะทุกๆวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ค่ะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเที่ยงนะคะกับรายการเก้งกวางป่องชนีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เก้งกวางบ่างชนี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ไปเจอผู้ชายในฝันคุณแม่
แหมดีใจออกนอกหน้าเลย
แคนดี้เปิดตัวแฟนสาวหล่อประกาศชาตินี้ไม่ขอแต่งงานกับผู้ชาย
ตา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 ปามามาปาปาว่าแต่แม่เลยนี่ก็จะไม่ได้แล้ว